ฉันชื่อมารี อาศัยอยู่ที่เมืองนาซาเร็ธ ฉันมีคู่หมั้นชื่อโยเซฟ เราทั้งคู่ยังไม่ได้แต่งงานกัน
มารี มารี เธอผู้ซึ่งพระเจ้าโปรดปราน จงชื่นชมยินดีเถิด
อุ๊ย ท่านเป็นใคร เราไม่เคยรู้จักท่านมาก่อน และเข้ามาในบ้านเราได้อย่างไร
อย่าตกใจไปเลยมารี เราคือทูตสวรรค์ของพระเจ้า เรามาเพื่อที่จะบอกเธอว่า เธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรเป็นชาย เธอจงตั้งชื่อเขาว่า เยซู
จะเป็นไปได้อย่างไร สาวพรหมจารีอย่างฉันจะตั้งครรภ์และมีบุตรได้
เป็นไปได้สิ มารี เพราะพระจิตเจ้าจะเสด็จลงมา และฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าสูงสุดจะสถิตกับเธอ ฉะนั้น บุตรที่เกิดมาจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า เพื่อให้เธอแน่ใจว่าไม่มีอะไรที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ เอลิซาเบธญาติของเธอ นางตั้งครรภ์ได้6 เดือนแล้ว ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าสูงสุด
จริงหรือนี่ ช่างเป็นเรื่องน่ายินดีอะไรอย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นขอให้เหตุการณ์นี้เป็นไปดังที่ท่านพูดเถิด เพราะดิฉันเป็นข้ารับใช้ของพระเจ้า
Mary, did you know that your baby boy would one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you've delivered Will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy would give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy would calm a storm with his hands? Did you know that your baby boy has walked where angels trod? And when you kiss your little baby, you've kissed the face of God. Oh, Mary, did you know? Oh, Mary, did you know? The blind will see, the deaf will hear, the dead will live again. The lame will leap, the dumb will speak, the praises of the Lamb. Mary, did you know that your baby boy is Lord of all creation? Mary, did you know that your baby boy will one day rule the nations? Did you know that your baby boy is heaven's perfect lamb? And the sleeping child you're holding is the great I am. Oh, Mary, did you know? Yeah. Mary, did you know?
โยเซฟ ฉันมีเรื่องที่จะบอกท่าน ทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาแจ้งข่าวว่าฉันจะตั้งครรภ์ด้วยอำนาจของพระจิตเจ้า
มารีจะตั้งครรภ์ได้อย่างไร ในเมื่อเรานั้นยังไม่ได้แต่งงานกัน หรือว่าเราจะถอนหมั้นนางอย่างเงียบๆ
โยเซฟ โยเซฟ เจ้าทุกข์ใจเรื่องที่มารีตั้งครรภ์ใช่หรือไม่ เจ้ารู้ไหมว่าการที่มารีตั้งครรภ์นั้น ก็เพราะพระจิตของพระเจ้าที่บันดาลให้เป็นไป ฉะนั้นบุตรที่เกิดมาจงตั้งชื่อว่า เยซู
เวลานั้นมีรับสั่งจากจักรพรรดิออกัสตัสแห่งอาณาจักรโรมันให้มีการจดทะเบียนสำมะโนครัวเป็นครั้งแรกทั่วทั้งแผ่นดิน คนทั้งปวงต่างออกเดินทางไปจดทะเบียนที่เมืองของตน
พวกเจ้าทุกคนฟังทางนี้ ฟังทางนี้พวกเจ้าทุกคน เนื่องด้วยจักรพรรดิออกัสตัส มีรับสั่งให้ทุกคน ไปสำรวจสมโนประชากรที่บ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง พวกเจ้าทุกคนนั่นแหละ จงรีบไปจัดการให้เรียบร้อยโดยเร็ว ไม่มีข้อยกเว้น ไหนดูสิ พวกเจ้าในเมืองนี้เนี่ย เชื่อฟังคำสั่งท่านจักรพรรดิออกัสตัสเพียงใด ไหน ขอฟังเสียงบ้านนี้ ดีมาก แล้วทางบ้านนั้นล่ะ แล้วทางบ้านนั้นล่ะ ดีเหมือนกัน แล้วพวกเจ้าล่ะทั้งหมด แห่งบ้านเบธเลเฮมสุดยอด <laughs> เอาล่ะทหาร พวกเรากลับ
เพราะว่าโยเซฟเป็นเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิด ดังนั้นโยเซฟจึงต้องกลับไปเมืองเบธเลเฮมในแคว้นยูเดีย ซึ่งเป็นเมืองที่กษัตริย์ดาวิดประสูติ
มารี เชื้อสายของข้ามาจากตระกูลของดาวิดแห่งเมืองเบธเลเฮม ข้าเกรงว่าเราต้อง
เราต้องออกเดินทางไปยังเมืองนั้น ท่าน ข้า และลูกน้อย จะไปยังบ้านเกิดเมืองนอนของท่านด้วยกัน
เดินทางกลับไปเบธเลเฮมตอนนี้น่ะเหรอ มารี มันจะเป็นการเดินทางไกลที่ลำบากมากเลยทีเดียว ครรภ์ของเจ้าก็แก่มากแล้ว จะไม่ให้ข้ากังวลได้อย่างไรกัน
อย่ากังวลไปเลยโยเซฟ พระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับเรา
โยเซฟจึงได้พามารีเดินทางไปที่เบธเลเฮมทันที แต่เนื่องด้วยมารีครรภ์แก่ จนจะคลอดเต็มที ทำให้การเดินทางล่าช้า กว่าจะถึงเบธเลเฮมก็มืดค่ำพอดี
นั่นไง มารี บ้านเกิดเมืองนอนของข้า บ้านเบธเลเฮม อีกอึดใจเดียวก็จะถึงแล้ว อดทนหน่อยนะ
ในที่สุดมารีและโยเซฟก็ได้เดินทางมาถึงเมืองเบธเลเฮม
โยเซฟ ฉันรู้สึกเริ่มเจ็บท้องแล้ว ทำไงดี
จริงเหรอมารี งั้นใจเย็นก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปถามโรงแรมข้างหน้าก่อนว่าพอจะมีห้องว่างเหลือให้เราบ้างไหม ขอโทษนะครับ พอดีมีห้องว่างเหลือให้เราสองคนพักไหมครับ เพราะตอนนี้ภรรยาของผมเธอเจ็บท้องจวนจะคลอดแล้วด้วย
ขอโทษจริง ๆ ท่านทั้งสองมาช้าไป ห้องทุกห้องเต็มหมดแล้ว เพราะว่าวันนี้คนที่นี่เยอะเหลือเกิน
ดูซิ ภรรยาของเขาจวนจะคลอดแล้วจริง ๆ ด้วย และอากาศข้างนอกที่นี่ก็หนาวมาก
เอ ข้าคิดออกแล้ว เอาอย่างงี้มั้ย ถ้าท่านทั้งสองไม่รังเกียจที่จะพักในคอกสัตว์ของข้าละก็ ข้ายินดีให้ท่านทั้งสองพักอยู่ที่นั่นในคืนนี้
ขอบคุณท่านมาก ที่ไหนก็ได้ ขอเพียงมีที่พักสำหรับภรรยาของผมและลูกที่จะเกิดมาในคืนนี้ก็พอแล้ว
ในถ้ำเลี้ยงสัตว์นอกเมือง ที่ทางฝืดเคืองขัดสน พระบุ เป็นเจ้าสกล ทรงประสูติพ้น อุทน เที่ยงคืนหน้าหนาวคราวนั้น หนาวสั่นไม่มีผ้าผ่อน บนรางวางองค์ลงนอน หุ่มห่อฟางอ่อนกันกาย
เฮ้ย พวกเจ้าดูสิ ใครน่ะ ข้าว่าผีแน่ๆ พวกข้ากลัว อย่าทำอะไรพวกข้าเลย
อย่ากลัวเลย เพราะเรานำข่าวดีมาบอกท่านทั้งหลาย เป็นข่าวดีที่จะทำให้ประชาชนทุกคนยินดี อย่างวันนี้ ในเมืองของกษัตริย์ดาวิด พระผู้ไถ่ประสูติเพื่อท่านแล้ว พระองค์คือพระคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้า
แล้วเราจะเชื่ออย่างที่ท่านพูดได้อย่างไรอะ
ท่านจะรู้จักพระองค์ได้จากเครื่องหมายนี้ ท่านจะพบกุมารคนหนึ่ง มีผ้าพันกายนอนอยู่ในรางหญ้า
Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Shepherds, why this jubilee? Why your joyous strains prolong? What the gladsome tidings be, which inspire your heavenly song? Gloria in excelsis Deo.
In excelsis Deo. See him in a manger laid, whom the choirs of angels praise. Mary, Joseph, let your aid, while our hearts in love we raise. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Come adore on bended knee, Christ the Lord, the newborn King. Come adore on bended knee, Christ the Lord, the newborn King. Come adore on bended knee, Christ the Lord, the newborn King. Come adore on bended knee, Christ the Lord, the newborn King. Come adore on bended knee, Christ the Lord, the newborn King. Come adore on bended knee, Christ the Lord, the newborn King.
นี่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 พวกเจ้าจะเชื่อตามที่ไอ้นั่นพูดเหรอ
เฮ้ย พูดดีๆนะ นั่นคือทูตสวรรค์ของพระเจ้า จะพูดอะไรระวังหน่อย
เอางี้สิ ถ้าอยากรู้เราต้องตามไปดูอย่างที่ท่านบอก
โอ้ เป็นบุญของพวกเราจริงๆ ขอขอบพระคุณพระเจ้าสูงสุด ที่เมตตาต่อข้าพระองค์ผู้ต่ำต้อย
เราทั้งสามกษัตริย์บูรพา นำบรรณาจากแดนแคว้นแสนไกล ข้ามโคดเขาเนินห้วยลานพงไพรตามดวงดาวนั้นไป โอ้ดาวอัศจรรย์แห่งยามราตรี เรารังสีเจิดจ้าสดใส สู่กระจิมเคลื่อนคล้อยคอยนำเราไปยังความสว่างในพระองค์
เบธเลเฮมพระราชาบังเกิดทองคำประเสริฐข้าเลิศล้ำนำมา ทูลถวายแด่องค์มหาราชาครองโลกา นิรันดร์
โอ้ดาวอัศจรรย์แห่งยามราตรี เรารังสีเจิดจ้าสดใส สู่กระจิมเคลื่อนคล้อยคอยนำเราไปยังความสว่างในพระองค์
มีกำยานกลิ่นหอมแสนวิเศษ บรรณาจากประเทศแคว้นแดนไกล มากับการสรรเสริญถวายพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่ เกรียงไกร โอ้ดาวอัศจรรย์แห่งยามราตรี พราวรังสีเจิดจ้าสุขใส สู่ประจิมเคลื่อนคล้อยคอยนำเราไปยังความสว่างในพระองค์